วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน การภาวนาวันนี้ จะใช้ภาษาอังกฤษสองคำ ครอบคลุมหมดเลย คำแรกก็คือ selfie selfie เหมือนเราเซลฟี่เวลาเราถ่ายถ่ายรูปตัวเอง หรือจะเรียกว่า selfie meditation ก็ได้ โอ้ สมาธิเร็วมากเลย พอเซลฟี่ พออาตมาสังเกต เวลาแต่ละคนถ่ายรูปเนี่ย ถ้าแม้จะให้คนอื่นถ่ายนะ พอนับสองวับยิ้มหยุดคิดกันทุกคนเลย เพราะนั้นเซลฟี่จะทำให้โยมเข้าสมาธิได้เร็ว เซลฟี่ คนคนนี้กำลังยืนหรือกำลังนั่ง หรือกำลังทำอะไร แต่เขาไม่ได้ทำอะไร เขาแค่กำลังนั่งแล้วก็หายใจเข้า โยมสามารถเซลฟี่ทุกขณะได้ไหมว่าเขากำลังกำลังเซลฟี่ตรงที่กำลังกำลัง ได้ไหม เซลฟี่ตรงที่กำลังหายใจเข้ายาว เซลฟี่ตรงที่กำลังหายใจออกยาว พอเซลฟี่ปั๊บ วิญญาณขันธ์จะเป็นอิสระเลย ก่อนหน้านั้น วิญญาณขันธ์ถูกครอบงำด้วยเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ครอบ เรียกว่า จนมืด หรือจนกระทั่งงัวเงีย มัวเมาลุ่มหลง นิวรณ์ห้าเต็มไปหมดเลย แต่ละคนโชคดีนะ พอเดี๋ยวนี้มีคำว่าเซลฟี่นะ พอเซลฟี่ปั๊บ ไม่ง่วงนอน มีใครง่วงนอนไหม จังหวะเซลฟี่นิวรณ์ห้าหายหมดเลย เพราะนั้นหลวงพ่อเลยวันนี้ใช้คำว่าเซลฟี่ ในการเข้าสมาธิ selfie meditation ก็ได้ แต่ในขณะที่เซลฟี่เนี่ย เราเซลฟี่มาที่ กำลังนั่งกำลังหายใจของกาย แล้ว sensing ด้วยได้ไหม sensing ข้างในเวทนาในจิตในธรรมในความรู้สึกได้ไหม sense ไง ใช้ sense อะ ไม่ได้ใช้ความคิด sense มันจะตื่นขึ้นถ้าเราเซลฟี่มันจะมี sense ปกติเราจะไม่มี sense เราจะมี thought ความคิด แต่พอเซลฟี่มันจะมี sense sense คือวิญญาณขันธ์ที่มัน เริ่มแยกขันธ์ออกมาจากรูปขันธ์สัญญาขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์มันแยกเป็นอิสระ และจังหวะนั้นเรา sensing ไปเลยวิญญาณขันธ์ที่เป็นเป็นกลุ่มก้อนมันจะ เริ่มเริ่มเป็น ธาตุรู้ค่อยๆตื่น และโยมก็ sensing sensing ในสิ่งที่ปรากฏ ทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งธรรมหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารและแม้กระทั่งตัวธาตุรู้ ธาตุรู้คือวิญญาณว่ามันเป็นธาตุรู้หรือว่ามันเป็นมันเป็นขันธ์วิญญาณขันธ์ ใหม่ๆถ้าเราเซลฟี่มันจะเป็นลักษณะวิญญาณขันธ์ คืออะไร อ้าวไม่ใช่โยมนะเซลฟี่ตัวเองนะถือกล้องนะเซลฟี่เนี่ย โยมจะเหมือนกับเห็นตัวเอง เหมือนกับ เห็นด้วยกล้องแต่ว่าเขาเปรียบเปรยเหมือนว่าเห็นด้วยกระจกเงาใส ตรงนั้นโยมจะเกิดกระจกเงาใสขึ้นมา อ่า เป็นสมาธิเป็น เป็นสมถกรรมฐาน แต่ถ้าโยมขณะที่เห็นด้วยกระจกเงาใส เห็นไม่ใช่เห็นแค่ด้านขวานะมันเห็นรอบเลยนะอันนี้ก็วางกล้องพอเห็นด้วยกระจกเงาใสโยมเห็นที่รูป นะ และขณะที่เห็นด้วยกระจกเงาใส โยม sensing เข้าไปใน ในกายในเวทนาในจิตในธรรมหรือในขันธ์ห้าเนี่ย การที่เราเห็นด้วยกระจกเงาใสเห็นรูปนั่งเห็นการหายใจเห็นกำลังหายใจ จะทำให้เรามีสมาธิแข็งแรงและเราก็ ขณะนั้นเราก็ sensing เซนเข้าไปที่ ว่า คนคนนี้มีแค่รูปนั่งเหรอหรือหายใจเข้าหายใจออกเหรอ พอเซนเข้าไปจะเห็นคนคนนี้มีความรู้สึกนึกคิดคือเวทนาจิตธรรมที่มันปรุงแต่ง ตอนนี้กระจกเงาใสก็จะไม่มีละ จะเป็นธาตุรู้ อ่า เจอธาตุรู้แล้วผู้รู้โอเคไหม อ่า แต่จริงๆธาตุรู้มันละเอียดกว่าผู้รู้นะผู้รู้เรายังมีตัวเราพยายามรู้อยู่ <laughs> แต่ก็อนุโลม อธิบายยากแล้วกันอาจจะผู้รู้ก็ได้จะธาตุรู้ก็ได้ เพราะนั้นท่านเวลาบอกว่า กระจกเงาใสก็ไม่มี อ่า อ่าเขาเรียกว่าศิษย์ผู้พี่บอกว่าการเข้าถึงธรรมต้องเช็ดกระจกเงาบ่อยๆเพราะฝุ่นมันเกาะเกาะฝุ่นมันเกาะ อ่าท่านเวลาก็มาแก้สะดวก เมื่อกระจกเงาใสมันก็ไม่มี และจะต้องไปเช็ดฝุ่นอะไร ก็อยู่พอตอนแรกสมถะเนี่ยมันเกิดกระจกเงาใสเป็นความว่างเห็นตัวเองจากความว่าง และจากนั้นเรารู้สึกตัวให้ดีรู้สึกตัวให้ดีถึงใน กายในกายในเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ถูกรู้ถูกมองถูกเห็นหรือในขันธ์ห้าเนี่ยถูกรู้ถูกมองถูกเห็นธาตุรู้มันจะตื่นขึ้นปั๊บปั๊บคือมันไม่มีกระจกเงาใสมันมีแต่ธาตุรู้ที่กระดับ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 นะแล้วก็ธาตุรู้มันก็โอ้โห เรียกว่า มันเร็วมากปั๊บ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  อ่าแต่ บางคนก็ มันเร็วมากบางคนก็ไปติดอยู่ตรงที่แสงสว่างปั๊บปั๊บปั๊บมันสว่างไง <laughs> มันความสว่างก็เป็นอาการของจิตเหมือนกันอย่าไปติด ให้อยู่ตรงที่ sensing ไปเรื่อย นะ เพราะนั้นวันนี้ ถ้าบอกว่า ดูแต่บางทีมันไม่มีเห็นนะโยม ดูแล้วมันก็นั่งหลับหรือไม่เห็นหรือว่าดูแล้วก็ ดูเพ่งมากไปอีก แต่ถ้าบอกว่าไหนโยมถ่ายรูปสิถ่ายรูป แม่สติสัมยากำลังดีเลยใช่ไหม อ่าก็เลยบอกเซลฟี่เซลฟี่ พอเซลฟี่ปั๊บมันทั้งมีทั้งดูทั้งมองทั้งเห็นเลย ทั้งดูทั้งมองทั้งเห็นคนคนนี้กำลังนั่งกำลังหายใจอ่า เพราะนั้นวันหนึ่งนะ ดูคนอื่นแต่เซลฟี่ตัวเองบ่อยๆ คำว่าเซลฟี่ตอนฝึกใหม่ๆก็เหมือนกับเซลฟี่จากด้านข้างด้านหน้า แต่พอเซลฟี่เป็นนะมันเซลฟี่เหมือนกระจกเงาใสรอบทิศเลย พอกระจกเงาใสรอบทิศมันยังเป็นแค่วิญญาณขันธ์ นะ ถ้ายังเป็นขันธ์นี่รูปูปาทานขันโทเวทนาอุปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโทวิญญาณูปาทานขันโทวิญญาณขันธ์ อ่าอุปาทานเป็นที่อันเป็นที่ตั้งแห่ง อ่ารูปเวทนาสัญญาสังขารในขันธ์ทั้งห้าก็คือตัวทุกข์เหตุแห่งทุกข์อ่ะ ก็คือทุกข์เหตุแห่งทุกข์ เพราะนั้นอ่าเราก็หัด ถ้าภาษาไทยก็บอก มีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดี และพิจารณาต่อไป โอ้ มัน มันก็ได้บางคนก็ชอบภาษาไทยเงี้ยมีสติให้ดีรู้สึกตัวให้พิจารณา แต่พอไปภาวนาไปมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย โยมจะไปเตือนตัวเองได้ไงว่ามีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดีพิจารณาให้ดีเวลามันละเอียดละเอียดเนี่ย มันต้องใช้คำสั้นๆเซน เซนให้ดี เซนให้ดีโอเคนะหรือ sensing นะ เพราะนั้นอาตมาว่าไอ้คำว่า sense หรือ sensing เนี่ยก็คือ หัวใจเลย มันเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยนะ มีสัมผัสทั้งหก อ่า sense sense ทั้งหก อ่า แต่ปรากฏว่า sense ที่หกสัมผัสที่หกมันหายไป ตอน แรก แรกเกิดนะขวบหนึ่งเนี่ยนะสองขวบก็ยังมีสัมผัสที่หกอยู่นะ อ่ามีครบหมดเลย ขวบสองขวบเนี่ย สัมผัสทางตาเส้นทางตาเส้นทางหูจมูกเส้นทางลิ้นที่กายที่ใจเส้นจนสามารถเรียนรู้ต่างๆได้ได้ได้โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปนั่งจดจำอะไรเลยมันเรียนรู้เองเลย แต่พอ ชั้นประถมหรือชั้นมัธยมชั้นประถมก็เริ่มหายไปละเส้นเพราะเกเร พอชั้นมัธยมก็เริ่มหายไปละเริ่มมีความรัก <laughs> พอมหาลัยนี่ก็ชัก ไม่ค่อยเลื่อยลอยเลื่อยหลอ ล่อยหลอเลยชักล่อยไม่ค่อยล่อยหลอเลยหายหมดเลย มันล่อยหลอหมดเลยอ่านะ <laughs> ชักไม่ค่อยมีมันล่อยหลอหมดเลยเซนที่หกหายหมดเลย เพราะนั้นที่เรามาฝึกเนี่ยนะ ตัวรู้ วิญญาณธาตุเนี่ยก็คือตัวเซนเซนที่หกที่มันหายไป อ่าไหนโยมลองเซนเข้าไปในใจได้ไหม ว่า มีอะไรในใจที่โยมยังวางไม่ได้เซนได้ไหม เนี่ยโยมโยมจะพอจะเข้าใจคำว่าเซน นะ แต่ถ้าบอกดูใจตัวเอง ก็ดูใจตัวเอง มันดูแรงไปหน่อย <laughs> ดูหนักไปหน่อย เห็นไหม <laughs> เพราะนั้น ใช้ sense เนี่ยจะเหมาะที่สุดเลยเพราะมันดูด้วย sense How much do you sense yourself in the day? หัด How much do you ถามตัวเองกำลังโมโหกับ sense เราจะเห็นความโมโหเหตุแห่งโมโห sense ไปเลยโยม sense แต่ถ้าขนาด sense เนี่ยนะ โยมต้องมี เห็นตัวเองมองตัวเองเห็นตัวเองภาษาไทยมันก็เลยใช้ ใช้ต้องสามกันนะดูตัวเองมองตัวเองเห็นตัวเอง เพราะนั้นพอบอก selfie and sense yourself selfie and sensing selfie and sensing หลับตา วิญญาณธาตุรู้มันตื่นเลยพอมี selfie and sensing balance ให้ดีโยม เนี่ย คำคำเดียวมันมีหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็หลับตาบ้างลืมตาบ้างหลับตาแล้วก็ selfie sensing selfie คือเซลฟี่ที่รูปนั่งก็ได้ หรือเซลฟี่ตรงที่รูปนั่งกำลังหายใจ พี่เป็นอาการหายใจหรือกำลังหายใจ อาโยมเราเซลฟี่กำลังหายใจสิ พอก็ว่าพอเซลฟี่กำลังหายใจโยมเห็นพองยุบด้วย แปลกไหม อ่า นั่นแหละแสดงว่าเซลฟี่เป็นละ ถ้าเซลฟี่แล้วไม่เห็นพองยุบแสดงว่ายัง ยังเป็นโลกียะสมาธิอยู่ยัง ตั้งใจมากไปเพ่งมากไป <laughs> แต่ถ้าเซลฟี่กำลังหายใจเนี่ยมันจะเห็นอาการพองยุบอาการไหวเคลื่อนไหว กาย แต่ถ้าเซลฟี่ลมหายใจมันจะไม่เห็นพองยุบเพราะนั้นเซลฟี่กำลังหายใจ มันจะเห็นธาตุสี่ด้วยเพราะมันเห็นพองยุบมันจะเห็นธาตุสี่ด้วย เซลฟี่กำลังนั่งกำลังหายใจเซลฟี่คนคนนี้กำลังความรู้สึกกำลังพูดกับคนคนนี้ความรู้สึกก็อย่างหนึ่งกำลังพูดกับคนคนนี้ความรู้สึกก็อย่างหนึ่งใช่ไหมหรือแม้กระทั่งความกำลังพูดกับคนคนนี้แต่ละขณะความรู้สึกก็เปลี่ยนไป เพราะนั้นเซลฟี่ตรงที่กำลังกำลังพูดกำลังทำ กำลังคิดกับเซลฟี่ อ่า sensing กำลัง sensing ไปด้วย ความรู้สึกมันก็ต่างๆนานาเพราะนั้นมันจึงจะเกิดญาณวิปัสสนาญาณ อ่า selfie sensing แบบหลับตาบ้าง หายใจหรือเซลฟี่การหายใจของคนคนนี้ มันจะเกิด ความว่างดังกระจกเงาใสเห็นคนคนนี้ แต่พอ sensing ปั๊บกระจกเงาใสก็ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย เพราะทุกอย่างมันเกิดดับ เพราะนั้นเราฝึกคู่กันไปเลย แล้วไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าจะต้อง ดูยังไง พิจารณายังไง selfie sensing ไปเรื่อยๆ จนมันเห็นเข้าไปภายในเห็นเข้าไปภายในแทงตลอดเข้าไปภายในแล้วโยมก็จะอ๋ออย่างนี้เองโอ้โหบัญญัติต้องเยอะ วิธีไหนดีหลวงพ่อดูอะไรดีดูยังไงโอ้คำถามเยอะ เซลฟี่เป็นไหม ก็เซลฟี่แบบเซลฟี่อ่ะ แต่ไม่ใช่เซลฟี่อย่างเดียว sensing ด้วย เป็นไหม วันนี้วัน Valentine Day ก็หัดเซลฟี่จะได้ใจจะได้มีความสุขในวันวาเลนไทน์ <laughs> แต่ความสุขก็ไม่จีรังยั่งยืนเราก็ sensing ด้วยด้วย <laughs> sensing เราจะหาความจริงเจอเลยว่าความสุขก็ไม่เที่ยงเที่ยงแท้แน่นอน ความพอใจไม่พอใจไม่เที่ยงแท้แน่นอนพอ sensing ปั๊บ ตัวรู้มโนวิญญาณธาตุรู้นะไม่เรียกตัวรู้ดีกว่าไอ้ตัวรู้จริงๆหมายถึงตัว ตัวเซลฟี่มันจะเกิดตัวรู้ ผู้รู้คือความว่าง แต่ sensing นี่มันคือมโนวิญญาณธาตุรู้ที่มัน มันมัน มันเกิดดับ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  อืม เราก็อยู่กับมโนวิญญาณธาตุรู้ ที่ไม่มีอาการแต่ ถ้ามี การรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณธาตุรู้มันมีอาการ อาการไปผูกมัดผูกพันกับการกับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็เลยต้องมาเซลฟี่ก่อน เพื่อให้เป็นวิญญาณขันธ์อย่างน้อยก็เกาะกลุ่มไว้ก่อนเป็นวิญญาณขันธ์ <laughs> ดังกระจกเงาใส ก็จะเหมือนว่างๆเซลฟี่ไปจิตว่าง เราก็ sensing ในจิตว่างนั่นนะ มันจะเกิดมโนวิญญาณธาตุรู้ตื่นขึ้น แล้วก็ sensing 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 สิ่งที่ปรากฏเป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ขณะที่ sensing เนี่ยขันธ์ห้ามันจะถูกรู้ถูกมองถูกเห็น มันจะแยกขันธ์ เป็นอิสระ วิญญาณขันธ์ก็เหมือนกับว่าไม่ถูกผูกพันผูกมัดด้วย ขันธ์อื่นๆไม่ถูกผูกมัดด้วยรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ตอนนี้มันเริ่มเป็นอิสระละ มันเริ่มดำรงของมันอยู่ได้ละ อ้าวตอนนี้ไหนลืมตา อยู่กับวิญญาณขันธ์เลยสิ ไม่ต้องเซลฟี่ไม่ต้อง sensing แล้วถ้าทำเป็นนะ อยู่กับธาตุรู้เลย ธาตุรู้ไม่ใช่มี เป็นแบบความชัดดังกระจกเงาใสไม่ใช่ธาตุรู้ก็คือมันเกิดดับทุกขณะ ธาตุรู้ไม่ต้องไปนั่งว่า อยู่เหนืออยู่ เหนือวิญญาณอยู่เหนือรูปขันธ์เวทนาสัญญาสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารนั้นไม่ต้องอยู่เหนือก็ได้ธาตุรู้ก็อยู่อยู่ อยู่แบบ คู่กันไปกับขันธ์ทั้งห้า เหมือนเราตอนนี้ต้องรู้จักใช้ชีวิตกับโอไมครอนแล้วใช่ไหม ตอนนี้ธาตุรู้ก็รู้จักใช้ชีวิตกับขันธ์ห้า <laughs> ตอนนี้ธาตุรู้จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานแล้วเป็น seed of enlightenment อ่า นะ อ่านายอยู่กับธาตุรู้สิลืมตา ธาตุรู้ที่ใช้ชีวิตร่วมกับขันธ์ทั้งห้า ไม่ต้องไปแปลกแยกไม่ต้องอยู่เหนือไม่ต้อง จดจ้องจดจ่อ ก็รู้อย่างไรรู้อย่างนั้นรู้อย่างไรรู้อย่างนั้น รู้ไปทั่วทั้งขันธ์ทั้งห้าเลยรู้ไปจนกระทั่งเรียกว่า break through แทงตลอดแจ่มแจ้งแทงตลอดจนกระทั่งไปถึงแม้กระทั่งรู้รู้ไปทั้ง ทั้งเรียกว่า อากาศธาตุวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้ไปเรื่อยเลยนะอ่า มันจะ อ่า เรียกว่า แม้กระทั่ง อ่า วิญญาณไม่มีประมาณ อยู่กับรู้ในวิญญาณไม่มีประมาณได้ไหมมันก็จะข้ามได้จนกระทั่งไปถึงเนวสัญญาณ สัญญาเวทชิตะนิโรธสมาบัติสมาบัติเก้าเลยธาตุรู้ตับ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  มามันจะ ทางมันจะ พาเราไปสู่ สู่หนทาง มรรคผลนิพพาน อ่าไหนลองลืมตา อยู่กับรู้หรือที่เรามักจะได้ได้เรียนสิ่งที่เรียกว่า มีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดีแต่อันนี้อยู่กับรู้สึกตัวเลยได้ไหมรู้สึกตัวของวิญญาณธาตุเลยนะโยม ได้ไหม ไปทั่วทุกอนูเลยอยู่กับรู้สึกตัวได้เลย แต่ถ้ายังไม่ได้ก็เอาวิญญาณขันธ์ก่อนแยกขันธ์ห้าก่อนตรงที่วิญญาณขันธ์ เป็นผู้รู้ อ่า และทุกอย่างถูกรู้ถูกมองถูกเห็น แต่พอมีธาตุรู้ปั๊บ วิญญาณขันธ์ อ่า ก็ถูกรู้เหมือนกัน ปรากฏว่าวิญญาณขันธ์ถูกรู้วิญญาณขันธ์ ก็ไม่เที่ยง อนิจจังเหมือนกันไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราหรือของของเรา อ่าแต่ว่าเราก็ซ้อมนะเนื่องจากเรายังไม่ไม่ไม่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าเออวิญญาณขันธ์กับขันธ์ห้าไอ้วิญญาณขันธ์กับวิญญามโนวิญญาณหรือธาตุรู้เป็นยังไงเพราะนั้นตอนแรกก็เอาแค่ให้วิญญาณขันธ์เนี่ยเขาเริ่มมีกำลังตื่นขึ้นมาด้วยการเซลฟี่ มันจะเกิดสุญญตาสมาธิสุญญตาวิโมกข์เลย เซลฟี่ แล้วพอเซลฟี่ด้วย sensing ด้วย มันจะมีธาตุรู้ ธาตุรู้ที่ ที่บริสุทธิ์ มันจะรู้แทงตลอดจนเป็นสุญญตะเจโตวิมุตติเลย มันตื่นในความว่างอีกทีหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้คนไหนที่เพิ่งเริ่มใหม่ก็เอาเซลฟี่อย่างเดียวก่อน คนไหนเริ่มเซลฟี่เป็นก็เซลฟี่ด้วย sensing ด้วย คนไหนเซลฟี่ sensing แล้วรู้สึกได้ว่ามันแยกขันธ์ละและวิญญาณขันธ์เหมือนกระจกเงาใสเห็นคนคนนี้กำลังนั่งกำลังหายใจ ตอนนี้ก็ sensing ตัวมันเอง sensing เข้าไปในรู้ของวิญญาณขันธ์เลย รู้อะไรรู้อันนั้น รู้ไม่มีอาการสิ่งที่ถูกรู้มีอาการหมดเลย เพราะนั้นเราก็หัดอนุโลมปฏิโลมนะ อ่าเพราะว่าวิญญาณขันธ์ไอ้วิญญาณธาตุธาตุรู้เนี่ย นะ มันไม่เที่ยงเราจะไปหน่วงให้อยู่กับวิญญาณธาตุไม่ได้ แค่มันรู้ ปิ๊งขึ้นมาชั่ว พริบตาหนึ่งก็ถือว่าเยี่ยมแล้วโยม แต่ขอให้มันพริบตาบ่อยๆ <laughs> เขาเรียกว่าตื่นบ่อยๆมันตื่นปั๊บมันอยู่ได้ไม่นานนะมันค่อยแวบเดียวเองโอ้พอแวบเดียวมันเข้าใจแจ่มแจ้งเลย นะ เพราะนั้น เราก็มาเซลฟี่ กับ sensing บางจังหวะเดี๋ยวมันก็จะมีรู้ตื่นขึ้นมาจากวิญญาณขันธ์ มันคงไม่ตื่นบ่อยนะ วันหนึ่งอาจจะตื่นสัก สองครั้งสามครั้ง หรือบางทีก็ครั้งเดียวครั้งเดียวก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว เพราะมันเป็นตื่นของธาตุรู้ มันตื่นครั้งเดียวแป๊บเดียวนะมันเข้าใจในธรรม มากขึ้นมากขึ้นแทงตลอดเอง มันเลยสอนยาก นะ อ่า ก็เลยต้อง สอนคนไทยก็ต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งดูยังไง มองยังไงพิจารณาไงเลยออก selfie sensing จบ <laughs> ถ้าสอนบอกดูยังไงมองไงคิดพิจารณายังไงโอ้บัญญัติเยอะแยะเลย บอก selfie selfie ก็ selfie เป็นอยู่แล้วไม่ต้องถาม sensing ก็ sense เป็นแล้วไม่ต้องถามเวลา รู้สึกพอใจไม่พอใจผิดหวังเสียใจดีใจ sense sense ความรู้สึกเป็นไหม ไม่ต้องตอบไม่ต้องถามไม่ต้องอธิบายว่า sense ยังไง sense เป็นอยู่แล้ว โอเคนะ เพราะนั้นเราก็เอาตรงที่ไม่ต้องมีคำถาม selfie sensing หลับตา มันจะพิจารณาในตัวมันเลยนะโยม เรียกว่าพิจารณาเข้าสู่ ทาง ที่ไม่มี ซ้ายไม่มีขวาไม่มีหน้าไม่มีหลัง อยู่ตรงไหนก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> แล้วจากนั้นเราก็ทบทวนให้ดี ทบทวนเซลฟี่ก่อนเป็นยังไง sensing ด้วยเป็นยังไง ในวิญญาณขันธ์มันจะมี sensing วิญญาณธาตุธาตุรู้มันจะเริ่ม เหมือนกับตื่นรู้ขึ้นมา เป็นขณะ ไม่ต้องพยายามให้มันตื่นนะ เพราะมันคงไม่ตื่นง่ายๆชาติ บิดามารดาครูบาอาจารย์บุตรหลาน บริวารหรือแม้แต่ศัตรู วิญญาณทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็แผ่เมตตาให้แก่กันและกันในที่นี้ จากนั้นเราก็พนมมือสวดมนต์พร้อมกัน เตชะพุทธานุภาเวนะ สทาสวถีพระวันตุเม ขอเดชะอานุภาพ แห่งพระพุทธเจ้า ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า เตชะธรรมานุภาเวนะ สทาโสถีพระวันตุเม ขอเดชะอานุภาพ แห่งพระธรรม ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า เตชะสังฆานุภาเวนะ สัทธาสวัสถีพระวันตุเม ขอเดชะอานุภาพ แห่งพระสงฆ์ ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกทางธรรมเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละธนสารสมบัติมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทุกท่านมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการตามเข้าสู่พระนิพพานอย่างน้อยปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ